มา ลองดูกันคอกในนา เอ้ยไม่ใช่ ปลาช่อนในนาตีปลานา มีตัวไหมลองดูครับ โอ้โหตัว อยู่ไหมนะ ไม้เดียวโดนเลย โอ้โห ตีเล่นเล่นเล่นเดี๋ยวเล่นโอ้โหพุ่งมาใส่ตุ้มเลยครับไม้เดียวเลยปลานา นี่ครับไซส์นี้ เอ้ย ไม้เดียวรู้เรื่องเลย แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่นะ กัดเหยื่อ กบยางไอ้ป๊อกปากดีนะครับ เป็นเหยื่อของนปอนฟิชชิ่งนะ จาก เมียนายฟิชชิ่งนครปฐมนะครับ นี่นะกับปลาช่อนไซส์นี้เว้ยปลาช่อนนา ลองตีหยอดเล่นๆกัดเสย แม่โอเคครับผมถ่ายรูปก่อน สวัสดีครับเอาละวะปลานาน้ำไม่ลึกนะเนี่ยน้ำนิดเดียว พุ่งมาใส่เฉยเลย โอเคครับผมถ่ายรูปก่อน นะครับลองตีต่อตามร่องอะตามร่องโล่งๆอะที่เราตีได้ครับ น่ามีตัวนะน่ามีตัวอีกนะเนี่ย มา เนี่ยร่องอย่างเงี้ย เนี่ย คอมาโบ๊ะใส่ทั้งนั้น ร่องเดิม ที่เหมือนมีตัวจิบเลย นี่ไง โอ้ โอ้ โอ้ย เหลี่ยมเดียวกันเลยตัวที่สอง ไอ้เนี่ย สองแต้มคู่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เหลี่ยมเดียวกันเลยตัวที่สอง ใส่ปลาคู่เปล่าวะ ตัวที่สองนะกับนั่นอะหลุมเดียวกันเลยนะช่องเดียวกันเลย นี่สนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงครับ แม่สองแต้มนะครับกับเหยื่อกบยางไอ้ป๊อกปากดีนะนี่สีดำนะครับ ไอ้ป๊อกปากดีเดี๋ยวสีดำนะครับเป็นเหยื่อของนปอนนะครับนปอน จากเมียนาย ทีมนครปฐมนะครับนี่นะปลาช่อนไซส์นี้โอเคครับตัวที่สองนะกับหมายนี้ล่องเดียวเลย มุมเดียวกันด้วยใส่เป็นปลาคู่แน่เลยเนี่ย แต่มีคอกไหมไม่เห็นนะไม่มีคอกนะไม่มีนะ สองแต้มคู่เลยครับโอเคครับผม ใส่ปลาไม่เกี่ยวกันอยู่หรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับถ่ายรูปก่อนนะครับ อ๋อมาครับตีต่อตีต่อ ไอ้เหี้ยช่องนี้มันยังไงวะมีสองตัวคู่เลยวะ ไหนตีอีกดิ ใช่ตัวที่สามอ่ะ ปลาคู่เหรอ น่าจะลองนี้ โอ้ยลงตีไม่ตรงมีดงหญ้านะ ผ่านร่องนะมีตัวหน้ามีตัวข้างหน้ากัดอยู่ น้ำมันไม่เยอะไงสวยอยู่แหละไม้อย่างเงี้ย ถ้างั้นก็ไม่รู้จะไปหาตรงนี้อีกปลานะ ไปครับสองแต้ม หาเหลี่ยมตีก่อนเนี่ยยังมีอีกทุ่งหนึ่ง สองแต้มแล้วนะครับสองแต้มคู่เลยลงร่องเดียวกันเลยครับ โอเคครับผมก็ฝากด้วยนะกับผลงานของเหยื่อกบยางไอ้ป๊อกปากดีนะครับเป็นเหยื่อของน้าปอนนะครับ น้าปอนจาก เมียนาย ทีมนครปฐมนะ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดแชร์นะครับ ไป